มีรายงานออกมาจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐว่าจีนยังเป็นภัยด้านความมั่นคงอันดับหนึ่งของสหรัฐค่ะ ลอยออสตินรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยรายงานยุทธศาสตร์กลาโหมฉบับใหม่ว่าจีนยังคงเป็นภัยท้าทายด้านความมั่นคงที่สำคัญที่สุดของสหรัฐซึ่งถือเป็นความขัดแย้งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในขณะที่การเพิ่มแรงกดดันต่อไต้หวันของจีนถือเป็นการบ่อนทำลายชาติพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาในอินโดแปซิฟิกซึ่งสหรัฐจะยกระดับขีดความสามารถในการยับยั้งความท้าทายดังกล่าว ขณะที่ภัยคุกคามจากรัสเซียถือเป็นภัยคุกคามรุนแรงแบบฉับพลันและเลวร้ายต่อความมั่นคงของสหภาพยุโรปที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองซึ่งสหรัฐจะเดินหน้ายับยั้งการลุกรานของรัสเซีย หน่วยงานอุตุนิยมวิทยาสเปนคาดการณ์ว่าเดือนตุลาคมนี้อาจจะเป็นเดือนตุลาคมที่ร้อนที่สุดของประเทศนับตั้งแต่มีการบันทึกสถิติมาหลังจากเผชิญกับสภาพอากาศที่อบอุ่นผิดปกติเกือบตลอดทั้งเดือน พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศยังมีอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบ องศาเซลเซียสโดยพื้นที่ทางตอนใต้มีอุณหภูมิมากกว่า สามสิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสขณะที่อีกหลายเมืองอุณหภูมิยังคงสูงเกินกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสขณะที่หน่วยงานด้านสภาพอากาศยังแสดงความกังวลว่าสภาพอากาศที่อบอุ่นผิดปกตินี้อาจจะก่อให้เกิดไฟป่าในบางพื้นที่ ชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูลงอาบและแช่น้ำในแม่น้ำยมุนาที่ไหลผ่านกรุงนิวเดลีก่อนจะถึงช่วงเทศกาลบูชาพระอาทิตย์ ท่ามกลางฟองโฟมจากน้ำเน่าเสียในแม่น้ำซึ่งนักสิ่งแวดล้อมระบุว่าเกิดจากการลักลอบทิ้งน้ำเสียของโรงงานลงในแหล่งน้ำทำให้ชาวเมืองต้องใช้ชีวิตท่ามกลางมลภาวะแบบนี้มาแล้วหลายปี หนึ่งในผู้แสวงบุญระบุว่าเกิดอาการคันหลังจากแช่น้ำแต่จะทำต่อไปเพราะตามความเชื่อจะต้องชำระล้างร่างกายในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ สิบ วันซึ่งตอนนี้ทำมาได้ สี่ วันแล้ว ขณะที่สภาพอากาศในเมืองหลวงของอินเดียยังคงเผชิญมลภาวะโดยมีหมอกควันปกคลุมทั่วเมืองและคุณภาพอากาศยังอยู่ในระดับที่ไม่ปลอดภัย ตั้งแต่หลังเทศกาลดิวาลี